เร็วดิวะ กูไม่ไหวเนี่ย จะแตกแล้วเนี่ย
ไม่เอาแล้ว เฮ้ย มึงแก้กางเกงยังไม่เสร็จอีกเหรอวะ เดี๋ยวก็ฉี่ราดอ่ะ
กูก็พยายามอยู่นี่ไงแขนกูเจ็บ ใจเย็นดิวะ พูดมากช่วยก็ไม่ช่วย
เหลือแขนเดียวยังปากดีอีกนะมึง
บ่นนังวะ ทำไมมึงแน่นจังวะ
ไหน จะแน่นขนาดไหนวะ เห็นไหม ไม่ใช่แน่นจริงว่ะ
เห็นไหม กูบอกแล้ว
ไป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 
โอ้ย เซน
เฮ้ย
เร็วดิวะ กูไม่ไหวเนี่ย จะแตกแล้วเนี่ย
ไม่เอาแล้ว เฮ้ย
ขอโทษค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเฮ้ย มันไม่มีอะไรนะครับคุณพยาบาลคือ ผมแค่ ช่วยเพื่อนแก้เชือกเฉยๆครับ
อ๋อ
คุณจะฉี่
อ๋อค่ะค่ะค่ะแล้วแก้ได้ยังคะ
อ๋อใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
งั้นฉันขอไปตรวจเวรต่อก่อนนะคะถ้ามีอะไรเรียกได้เลยนะคะ
ครับ อ๋อ อ่ะอ่ะมึงฉี่เลย
เออ
One two three กูจะ rebound กูจะสู้เพื่อชีวิตกูไม่มีพรุ่งนี้เช้า ค่ำคืนมืดมิดกูได้ชื่อว่า me down I play the one that you will be proud กูจะ rebound.